เขาเคยเกริ่นนำไว้แล้วว่าถ้า ถึงวันแต่งงานเขาจะมาติดต่อ เอามาจัดโต๊ะจีนในวันแต่งงานของเขา พอถึงเวลาปุ๊บก็ ตกลงกันนะครับจัดเป็นโต๊ะจีน
อยากให้พี่ปิ่นพูดแบบว่าแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวหน่อยที่แบบว่าเคยเป็นลูกค้าประจำ
ครับผม ก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวทั้งคู่นะครับขอให้ทั้งสองครองรักกันยั่งยืนยาวนานตราบชั่วฟ้าดินสลายครับ
วันนี้มีกี่เมนูคะพี่
วันนี้มี8เมนูด้วยกันนะครับ เมนูที่1ครับเป็น กระเพาะปลาน้ำแดงนะครับเมนูนี้ ลูกค้านิยมชมชอบมากโต๊ะจีนที่ไหนก็ต้องสั่งเมนูนี้นะครับ ต่อไปเป็นเมนู ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับ
เหมือนจริงมากเลยนะคะเม็ดมะม่วงใหญ่มาก
รสชาติ ใช่ครับลูกค้าหมดทุกโต๊ะนะฮะ ครับ โดยเฉพาะเมนูนี้นะครับ
โอ้ยอันนี้เด็ดเลย
ยำสามกรอบครับตัวนี้ อร่อยมากลูกค้าชื่นชมจริงๆครับ
อืมทุกโต๊ะนี้หมดเกลี้ยงเลยนะคะ
โต๊ะใช่ครับขอเบิ้ลด้วยซ้ำไปครับ แล้วก็อันนี้เป็นออเดิร์ฟนะครับ เป็นออเดิร์ฟ ก่อนที่จะทาน
อันนี้ที่เห็นนี่เจหมดเลยเหรอคะ
เมนูหนักๆเป็นเจหมดเลยครับมีหอยจ้อเจนะครับแล้วก็ข้าวเกรียบฟักทอง ข้าวเกรียบเผือกข้าวเกรียบมันนะครับอันนี้เป็นข้าวผัดธัญพืชนะครับน่าทานมากครับผมตบท้ายรายการ
เจ้าสาวและคุณแม่ด้วยครับ
ส่วนเมนูนี้ก็คือ
จดจำ moment นี้ชีวิตอย่างแน่ฉลองครั้งนี้ครับ
คะน้าฮ่องกงราดซอสเห็ดหอมนะครับเป็นเมนูเด็ดของร้านเราอีกเมนูหนึ่งนะครับที่
โอกาสนี้ครับเดี๋ยวจะขอ ให้ทุกท่านนะครับเชิญฟังความในใจเป็นครั้งเดี๋ยวผมจะให้
ลูกค้า พลาดไม่ได้จริงๆครับเมนูนี้ใครบอกว่าทานเจแล้วจำเจ
เจ้าบ่าวในฐานะที่โอกาสต่อจากนี้จะต้องเป็นทางชาวหน้าเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเจ้าสาวกันครับขออนุญาตเจ้าบ่าวครับ
เมนูนี้ กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ เมนูนี้ครับขายดีมากครับ ทุก ครั้งที่มีโต๊ะจีนต้องสั่งเมนูนี้ปิดท้ายรายการด้วยของหวานนะครับ
ว่า ตอน ตรงนี้คือสคริปต์ไม่ได้มีผมก็เลยไม่ได้เตรียมตัวมา
แปะก๊วย พุทราจีนครับ
ยังไงก็
ชื่นใจครับทั้งหมดนี้
ขอบคุณ รางวัลอีกรอบใครเป็นผู้โชคดีใน
แบงค์สีเทา3 ใบมีทอนจองโต๊ะจีนได้นะครับทุกครั้งที่จัดเลี้ยงโต๊ะจีนเจอย่าลืมนึกถึงข้าวแดงแกงร้อนนะครับยินดีให้บริการทั่วฟ้าเมืองไทย
วันนี้แน่นอน ขอเชิญผู้โชคดีหมายเลข 2ขึ้นมาถ่ายรูป
ขอบพระคุณครับ